สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะมาอัปเดตราคาคริปโตเคอเรนซีนะครับผม วันนี้วันที่1นะครับผม เดือน 10นะครับผมปี64นะครับ ก็ จะทำคลิปมาฝากเพื่อนๆนะครับ ว่าแนวโน้มและทิศทางนะครับในระหว่างวันนะครับ ภาพใหญ่กราฟเดือนกราฟ week นะครับกราฟ1ชั่วโมง2ชั่วโมง4ชั่วโมงนะครับว่าจะไปเป็นแบบทิศทางไหนนะครับ ผมจะยึดหลักของ Bitcoin เป็นตัวหลักนะครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมนะครับใน YouTube นะครับผมก็ตอนนี้ ผู้ติดตามก็ 7,000 ท่านแล้วนะครับ แล้วก็ใน TikTok นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกด ปุ่มกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ใน TikTok นะครับ ตรงนี้ยอดผู้ติดตาม 7,171 ท่านแล้วนะครับผมก็จะเป็นลักษณะของตัวตนของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันหรือการเทรดหรือว่าการวิ่งนะครับ ต่อไปอาจจะมีการลงคลิปวิ่งมากขึ้น แล้วก็การเทรดคริปโตมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ฝากกดติดตามไว้นะครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดเมื่อเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้อาจจะไม่เจอกับสิ่งที่คุณต้องการนะครับ แต่สักวันหนึ่งอาจจะเจอกับสิ่งที่คุณต้องการอาจจะทำให้พอร์ตคุณดีขึ้นก็ได้นะครับผม แล้วช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือโค้ชโชคสอนวิ่งให้คีย์คำว่าโค้ชโชคสอนวิ่งคริปโตตรงนี้นะครับผม จะ ขึ้นมาใน YouTube นะครับใน YouTube ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมยอดติดตามนะครับผมก็ 7,000 ท่านแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับเพื่อนๆคีย์ได้เลย แล้วจะเป็นลักษณะของ วิดีโอทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะวิ่งหรือเดินเร็วนะครับผมเป็นโค้ชสอนวิ่งนะครับก็ทั้งคริปโตด้วย 1,300 กว่าคลิปวิดีโอนะครับไม่ว่าจะเป็นความยาว1นาที2นาทีหรือ20นาทีหรือ1ชั่วโมงนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับผม ก็ผมจะใช้ลักษณะของ การทำคลิปของผมก็คือการอัดหน้าจอนะครับผมและเก็บหน้าจอเพื่อมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆมาเล่าเรื่องต่างๆนะครับอาจจะไม่ได้ทำคลิปที่มันสวยงามมากนะครับเพื่อนๆก็พยายามฟังเสียงที่ผมพูด นะครับผมนะครับก็อาจจะพูดวกไปไปวนมาในแต่ละวันก็อยากจะซึมซับให้กับเพื่อนๆว่าเราจะต้องลงทุนแบบนี้อย่าพยายามซื้อขายขายนะครับมันไม่สำเร็จนะครับผมมันน้อยคนนะครับ100คนประสบ ความสำเร็จแค่คน2คนนะครับนี่คือนักเทรดสุดท้ายแล้วก็ถ้าเกิดคุณไม่ตั้งใจจริงๆคุณก็จะหมดเงินไปเลยนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับสำหรับใน TikTok ถ้าเกิดคลิปมันความยาวมันแค่3นาทีนะครับเพราะว่าทุกครั้งผมลงมากกว่า3นาทีอาจจะขาดหายไปเลยนะครับเมื่อเวลาผมลงมันลงได้แค่ไหนมันก็ตัดไปแค่นั้นนะครับเพื่อนๆก็ต้องไปติดตามต่อนะครับผมใน YouTube นะครับผม ทุกครั้งนะครับเรียลไทม์นะครับผมไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะผมทำไม่เป็นนะครับผมแล้วก็จะมาดูกราฟต่างๆเรียลไทม์นะครับตามสถานการณ์นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่หน้าของ Bitkub นะครับผมจะพาไปดู Dogecoin ก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายท่านนะครับไม่แน่ใจว่าจะสนใจ Bitcoin ในตลาดกระดาน Forex หรือเปล่านะครับผมอยากแนะนำโบรกที่ผมเทรด Forex อยู่ด้วยนะครับผมอัตราส่วน leverage 1:2000 นะครับชื่อว่าโบรก HexNet นะครับผมก็ถือข้ามคืนไม่มีค่า swap นะครับผมสามารถถือระยะยาวได้ถ้าเราคิดว่าคริปโตตัวนี้และราคาต่ำสุดเราสามารถซื้อ แล้วก็ถือระยะยาวได้ก็เปรียบเสมือนกับไม่มีค่าภาษีข้ามคืนก็จะไม่มีค่าสวอปนะครับผมแล้วก็อัตราส่วน leverage 1:2000 นะครับผม3นั่นหมายความว่ามีเงินน้อยสามารถออกหลอดหนักได้เมื่อถูกทิศทางเราจะกำไรอย่างมหาศาลแต่ถ้าเกิดผิดทางนะครับก็ประเดี๋ยวพอร์ตก็จะปลิวได้ดังนั้นแล้วเราต้องจัดการดีๆนะครับผมนะครับ Money Management ให้ดีๆนะครับผม อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของ Binance นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากเทรดของ Binance นะครับมีคริปโตไว้เลือกมากมายนะครับผมนับพันรายการนับหมื่นตัวนะครับผมแต่ Bitkub ก็ประมาณสัก ไม่แน่ใจว่าถึง100ตัวหรือเปล่านะครับเราสามารถเลือกที่จะเข้าไปเปิดบัญชีได้นะครับผมโอเคนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นของ แนะนำนะครับผมนี่คือลิงก์ที่ผมจะแปะให้เพื่อนๆใน YouTube หรือการข้อความใน TikTok นะครับไม่สามารถ Copy ลงได้เลยคนไหนที่ติดตามใน TikTok ไม่สามารถกดเข้าไปสมัครได้หรืออะไรได้เพื่อนๆให้แนะนำให้ Copy ก่อนแล้วไปวางในโน้ตของตัวเองหรือว่าวางในไลน์คนอื่นแล้วก็เราค่อยกดเข้าไปสมัครนะครับเพื่อนๆขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกราฟกันเลยนะครับผม กดติดตามไว้นะครับวันนี้คุณอาจจะไม่ได้ต้องการในสิ่งที่คุณต้องการนะครับแต่สักวันหนึ่งคุณต้องเห็นคุณค่านะครับในสิ่งที่ผมพูดไปนะครับผม จะพาไปดู Dogecoin ก่อนนะครับผมตอนนี้6บาท87นะครับ6บาท87ในของกระดาน Bitkub แฟนคลับนะครับก็ที่ติดตามอยู่หลายคนบอกว่าผมไม่ได้ทำ Dogecoin แล้วเขาจะไม่ติดตามแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ว่ากันนะครับผมเพราะว่าผมคือตัวตนของผมนะครับว่าใช่ว่าจะทำเกี่ยวสิ่งนี้ทุกวันทุกคนจะพยายามหาที่พึ่งนะครับบางคนติดดอยอยู่พยายามหาแนวคิดนะครับคนไหนที่ดอยเยอะหรืออะไรเยอะจะมีคำพูดต่างๆนานานะครับมันเข้ามามันทำให้เราบางครั้งเสียกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมดังนั้นแล้วเราจะยึดคนส่วนมากนะครับผมเพราะคนส่วนน้อยทั้งนั้นนะครับผมที่มันจะมีนะครับผมฝ่ายค้านนะครับผมฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลต่างคนต่าง ไม่ เห็นชอบเหมือนกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นแล้วในช่อง YouTube ก็คือ FC ใครก็ของคนนั้นไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือแนวคิดความชอบวันนี้ผมอาจจะพูด100คำคุณอาจจะไม่โดนใจพรุ่งนี้ผมพูดคำเดียวอาจจะโดนใจคุณก็ได้นะครับผมดังนั้นแล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับคนที่ไม่ชอบเราก็มีแต่แอบดูเราทุกวันคนที่ชอบเรา แล้วคอมเมนต์เรา แล้วแชร์โพสต์กดแชร์ให้เรานี่คือคนนี้ก็คือเป็นคนที่มีคุณภาพมากนะครับผมแล้วก็อีกคนนึงรู้เรื่องเราทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ติดตามเรานี่แหละแต่ว่าไม่คอมเมนต์อะไรนะครับผมแล้วก็ไม่เป็นไรก็ขอบคุณมากนะครับผมดังนั้นแล้วผมอยากให้มีการคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันบ้างแสดงว่าเหมือนกับเราทักทายกันนะครับไปไหนเจอหน้าตากันก็สวัสดีครับประมาณนี้นะครับผม ขอดูของ Dogecoin ก่อนนะครับผมทุกครั้งนักเช้าผมจะมาทำคลิปถามว่าผมทำอยู่ในบ้านได้ไหมทำได้ครับผมแต่ผมเอามา real time ก็คือชีวิตผมติดเทรดนะครับผมกินกาแฟไปด้วยเทรดไปด้วยแล้วก็ดูกราฟไปด้วยแล้วก็เวลาอธิบายเนี่ยมันต้องหา feeling นะครับผมแล้วก็ดูไปตามสถานการณ์แล้วก็มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับก็คลิปอาจจะไม่ได้ perfect สมบูรณ์เหมือนของคนอื่นเขา หน้าปกอาจจะไม่ดูดีเพื่อดึงดูดให้คุณเข้ามาฟังนะครับผมแต่ถ้าคุณฟังแล้วผมคิดว่ามันจะทำให้คุณไปต่อยอดได้นะครับผม สำหรับ Dogecoin นะครับผมวันนี้ เรามาดูกันนะครับแนวรับลึกได้เท่าไหร่นะครับผมพยายามก่อตัวอยู่โซนนี้ผมขออนุญาตตีเส้น trend line ก่อนนะครับเราจะตัดประเด็นไปที่5บาท20ก่อนนะครับ5บาท20ตอนที่มันลง ต่ำจุดต่ำสุด นะครับผมประมาณโซนนี้แต่ตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงของ จุดตรงนี้นะครับเพื่อนๆจุด ตรงนี้6บาท44เราจะมาพูดถึงของตรงนี้ก่อนนะครับกราฟของ time frame day นะครับ Bitkub มันไม่มีกราฟเดือนนะครับผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงจะไม่ใส่นะครับผม โอเคนะครับแนวรับจะอยู่ที่6บาท64 6บาท64นะครับผมเป็นแนวรับของ Dogecoin นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะ rebound ขึ้นไปได้ถ้าเกิด Bitcoin ขึ้นไป test ที่ 45,000 ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆนี่คือลักษณะของแนวต้านนะครับแท่งนี้คือน่าจะเป็นแท่งกลับตัวได้นะครับแต่ต้องยืนยันวันนี้เป็นแท่งสีเขียวนะครับและจะยืนยันการกลับตัวขาขึ้นนะครับเพราะว่าแท่ง day แต่เราจะมาดู time frame ของ time frame ย่อยก่อนนะครับว่ามันจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับผม แนวนี้นะครับเราจะดูอะไรกันทุกวันหนักหนานะครับกับ Dogecoin นะครับถ้าลงทุนก็อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆไปนะครับผมแล้วก็ไปหาข้อมูลมาจากต่างประเทศว่าเขาทำอะไรบ้างมีการขยับขยื่นขยายทำอะไรบ้างหรือเปล่านะครับแบบนี้ดีกว่านะครับแต่ที่ทำเนี่ยก็คือ ไม่อยากให้เพื่อนๆเหงาเพราะผมมองขึ้นทุกวันนะครับต่อให้มันลงผมก็มองขึ้นอย่างน้อยๆเพื่อนๆก็จะได้มีกำลังใจนะครับผมแต่ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนซื้อหรือตามนะครับเพราะว่าต้นทุนผมเนี่ยไม่มีแล้วนะครับผมต้นทุนผมเนี่ยต่ำกว่าหลักสตังค์นะครับผมดังนั้นแล้วก็ที่มีก็คือเป็นกำไรล้วนๆเลยนะครับผมก็ทนถือได้นะครับแล้วก็มีการปรับพอร์ตด้วยนะครับผมก็ไม่มีปัญหานะครับแนวต้านจะอยู่ที่6บาทนะครับผม6บาท977นะครับผมก็เอาเป็นว่าสักประมาณสัก7บาทก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆหวังว่า time frame S4 นี้สามารถแท่งนี้นะครับกลับขึ้นไปได้นะครับผมกลับขึ้นเป็นสีเขียวก็จะมายืนลักษณะตรงนี้ถ้าไม่ได้ก็จะมาอยู่แถวแถวแนวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ6บาท72นะครับพยายาม sideway อยู่แบบนี้นะครับผมแล้วก็อาจจะเบรกขึ้นไปลงมาก็ข้างล่างลึกสุดก็6บาท44นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ ส่วน time frame ของ S1 นะครับ time frame S1 นะครับก็อยู่ในแนวฐานตรงนี้นะครับเพื่อนๆขออนุญาตใส่เส้นตรงนี้หน่อยนะครับเพื่อนๆต้องฝึกดูเส้น trend line นะครับผมไว้ตีแนวรับแนวต้านแนวรับหมายความว่าถ้าเกิดลงมาถึงตรงนี้มันจะขึ้นแนวต้านหมายความว่าถ้าเกิดขึ้นไปมันจะลงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดทะลุต้านก็จะมีแรงซื้อเข้ามานะครับผมนี่คือกราฟของ Dogecoin นะครับผมใน time frame ของ S1 นะครับก็พยายามอยู่ในแนวนี้1นะครับ2 3 4นะครับผมนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะการกลับตัวแบบนี้จะขึ้นแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับให้เราจินตนาการไว้นะครับแบบนี้อาจจะลงมาแบบนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดเบรกแนวต้านนี่คือต้านนะครับผมต้านจนไม่ผ่านลงกลับจนไม่ผ่านลงกลับเมื่อผ่านปั๊บจะโยกไปนะครับแนวรับ ลงมาไม่หลุดลงมาไม่หลุดนะครับลงมาไม่หลุดนะครับลงมาไม่หลุดถ้าหลุดก็จะพรวดลงมาแบบนี้นะครับนี่คือแบบนี้นะครับนี่คือ trend sideway ออกข้างนะครับผมทำปากแคบเพื่อที่จะเลือกทางเพื่อรอข่าวหรือว่าเพื่ออย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมในกลไกของการตลาดนะครับผมM30 นะครับก็โอเคนะครับก็จะอยู่ในกรอบนี้เช่นกันนะครับเพื่อนๆสันนิษฐานไว้ว่า มันจะอยู่ประมาณโซนนี้นะครับอยู่ในโซนของ โซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับพยายามอยู่แบบนี้นะครับหวังว่าจะไปมากกว่า7บาทนะครับก็ ตอนที่มันอุดอู่ใจตอนนี้ติดดอยนานมากแล้วผมเข้าใจแต่สำหรับคนที่เข้าใหม่ก็อาจจะกล้าเข้าซื้อคนที่ถือมานานก็รอให้มันไปดังนั้นแล้วคนที่ดอยเนี่ยมันทรมานเพราะว่าเราคิดที่จะลงทุนแบบช่วงข้ามวันข้ามคืนนะครับมันต้อง
ไม่ได้ซื้อเบอร์ดัง 800 อันนี้นู่น
โอดโกย
นู่น ไม่เห็น
โอดโอยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ถือเราถือมาติดดอย3เดือน4เดือนเนี่ยผมก็ใจดีบางคนเงินร้อนนะครับแล้วก็ทนขาดทุนไม่ได้นะครับผมเข้าใจครับจุดนี้
ป้ายมันเขียน 80แต่ มันตั้งอยู่บนลอตเตอรี่นะ 80 แต่มันเก็บตังค์เราลอยเลย
ผมผ่านมาเป็นล้านครั้งนะครับ 10 ปีที่ผ่านมาประสบการณ์ของผมนะครับผมผ่านมาเป็นล้านครั้งแล้วในการกำไร
ผมว่าจะชี้แล้วเนี่ย เออมันตั้งทำไม
ขาดทุนนะครับดังนั้นแล้วผมสรุปสั้นๆว่าคุณอย่าซื้อเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นคุณถือรอมันเป็นขึ้นเป็น 100% พันเท่าดีกว่านะครับเพราะที่ผ่านมาคริปโตเกือบทุกตัวขึ้นมาเป็น 1,000% 10,000% นะครับผมแต่ปัญหาของเราคือเราจะมีตัวนั้นหรือเปล่าฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเชื่อมั่นเพราะว่าคุณไม่สามารถเห็นเป็น 1,000 ดอลลาร์ เห็นเป็น 1,000 เท่าได้เพราะว่าตราบใดที่คุณซื้อขายแบบนี้คุณจะบอกว่าเอาก่อน กำกี้ดีกว่ากับตดลงไป 10,000 กำไร 2,000 เอาก่อนลงไป1 ล้านเอาขึ้นมา 1,000 ขึ้นมา 2,000 ขึ้นมา 100,000 เอาก่อนนะครับคุณก็จะไม่เห็นแบบ 1,000% อย่างแน่นอนนะครับตอนนี้เป็นช่วงที่เราประคับประคองเพื่อที่จะให้มันห่างต้นทุนเราก่อนนะครับสมมติว่าต้นทุนเรา7บาท เราตอนนี้อยู่6บาทกว่าๆเราขาดทุนแสดงว่าเราประคับประคองทำยังไงให้มันผ่าน7บาทไปได้นะครับถ้าเกิดมันผ่าน7บาทไปได้นะครับถ้าเกิดเราจองไม้แรก7บาท 7 บาทนะครับผมถ้าเกิดลงมา6บาทเราก็ซื้อลงมา6บาทเราก็ซื้อลงมา5บาทเราก็ซื้อแล้วทีนี้เราไม่ซื้อแล้วนะครับถ้าลง4บาทเราไม่ซื้อนะครับทีนี้พอไปเราทนขาดทุนได้นานนะครับผมเมื่อไป7บาท8บาท9บาทโอเค10บาทอาจจะกำไรสัก100,000วนกลับมาที่เดิมไม่กัดไม่กำไรลงมาขาดทุน 50,000นะครับวนแบบนี้เมื่อคุณวนไปได้มันจะไปที่15ต่อไปไป20ไป30แล้วต่อไปมันจะทนได้นี่คือ ทนกับ การกำไรของเรานะครับผมแล้วดังนั้นเนี่ยเราก็จะให้มันพยายามป้องหรือว่าป้องกันให้มันห่างจากต้นทุนเรานะครับมันจะทำให้เรารู้สึกดีมากกว่านะครับผมแล้วก็ถือได้นานแล้วก็จะมีความภาคภูมิใจว่ามันเขียวเขียวเขียวนะครับผมแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้มันอาจจะลงกลับมาอีกนะครับดังนั้นแล้วเราต้องให้ เป้าหมายก่อนว่าเราจะลงทุนยาวสั้นกลางขนาดไหนนะครับเพื่อนๆนี่คือกราฟของ Dogecoin นะครับ Dogecoin นะครับผม ก็ดูตาม M5 นะครับก็พยายามอยู่ในกรอบนี้นะครับวันนี้นะครับก็ให้มันเบรกแนวนี้เลยนะครับเพื่อนๆ6บาทตีว่า7บาทนะครับ7บาทเลขกลมๆนะครับ7บาทเลขกลมๆอยู่โซนนี้นะครับลงมาก็ประมาณ6บาท7นะครับผมนี่คือ Dogecoin นะครับส่วนแนวพื้นฐานปัจจัยต่างๆก็รอการอัปเดตระบบนะครับเมื่อวันนั้นคุณรออัปเดตระบบคุณจะใช้คำว่ารู้งี้นะครับน่าจะซื้อเยอะประมาณนี้นะครับผมโอเคครับนี่คือ Dogecoin ผมขออนุญาตไปเจาะประเด็นที่ตัวอื่นก่อนนะครับตัวอื่นก็จะเป็นของshibainuนะครับตอนนี้ตลาดบวกอยู่ 1.69% นะครับเมื่อคืนก็พุ่งขึ้นไปนะครับเมื่อคืนพุ่งขึ้นไปก็ประมาณสัก กราฟ1ชั่วโมงนะครับประมาณนี้นะครับเมื่อคืนขึ้นไปนะครับ43นะครับผม0 5ตัวแล้วก็743อยู่ประมาณโซนนี้นะครับ อยู่โซนนี้นะครับก็รู้สึกว่าน่าจะมีแรงเข้าชิบะอินุอยู่ครับผมนะครับวันนี้น่าจะขึ้นไปกลบแท่งนี้ได้นะครับตั้งที่ตลาดบิตคอยลงนะครับมีแรงมีนี่คือเจ้าทั้งนั้นแหละครับที่ตั้งซื้อขายนะครับไม่แน่ใจว่าจ้องละ 3-4 ล้านหรือเปล่าเพื่อนๆลองเอา 10,000 ล้านเนี่ยไปคูณกับ 0.0.002 นะครับ0 3 ตัวแล้วก็2 4 5นะครับผมเป็นเงินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาให้ดูนะครับในการตั้งรับซื้อ 10,000 ล้านนะครับ 10,000 ล้านถ้าเรามาคูณกับจุด002นะครับ002 00245นะครับ45นะครับ จ้องประมาณสัก20หน่วย10เดี๋ยวนะครับผม จุด00245นะครับหน่วย10ร้อยพันหมื่นนะครับ 10,000 ล้านนะครับ 10,000 ล้าน 10,000 ล้าน หน่วย10ร้อยพันหมื่นนะครับ 10,000นะครับผม หน่วย10ร้อย0 3 3ตัวนะครับ0 3ตัวนะครับผม คอมมา3ตัวนะครับ โอเคคูณจุด00245ประมาณ24ล้านนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมจิ้มผิดหรือเปล่านะครับ0 1 2 3นะครับงงตกเลขนะผมนะครับตกเลขนะครับเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับตรงนี้นะครับ3ตัวไหมครับเพื่อนๆนะครับจ้องละตั้งอยู่ประมาณ24ล้านนะครับผม24ล้านบาทนะครับที่ตั้งจ้อง bid และ offer นะครับผม bid หมายความว่าฝั่งเสนอซื้อนะครับฝั่งรอซื้อฝั่งรอขาย เมื่อกวาดฝั่งนี้หมดก็จะโยกมาฝั่งนี้นะครับเมื่อเทขายก็จะไปโยกไปฝั่งโน้นนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับ bid และ offer นะครับนี่คือแนวต้านนะครับก็คิดว่าชิบะอินุจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมก็น่าจะมาแรงมาจากต่างประเทศนะครับผมทุกตัวนะครับนี่คือชิบะอินุเพื่อนๆลองดูนะครับกราฟอาจจะต่ำแล้วอาจจะลงอีกก็ได้แต่เรา ลงทุนในกับกราฟนะครับเพราะว่าวันนี้มันยังไม่ดีในธุรกิจตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งมันดีขึ้นมาเราก็จะใช้เงินน้อยแล้วก็จะกำไรอย่างมหาศาลแต่ถ้าลงหนักก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราลงทุนด้วยเงินน้อยนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดคนไหนถูกทางลงทุนด้วยเงินหนักถ้ามาถูกทางก็จะกำไรไปเลยนะครับผมนี่คือชิบะอินุนะครับมันเสี่ยงมากนะครับเพื่อนๆลองศึกษาเพิ่มนะครับผม โอเคนะครับคิดว่าจะไปต่อได้ในเรื่องของชิบะอินุนะครับวันนี้ผมจะทำกราฟตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูกราฟบิตคอยให้นะครับเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนขี้เกียจฟังจนจบแล้วถึงจะไปเอาในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับวันนี้น่าจะ โอเคถ้าเกิดขึ้นไป test ตรงนี้ที่แนวต้านนะครับ ได้ก็สุดยอดมากครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ประมาณ14วันหรือว่า2สัปดาห์นะครับผม2สัปดาห์นะครับที่มันขึ้นไป test แนวนี้นะครับผมได้ก่อนหน้านี้ผมจำได้ผมได้ราคาอยู่แต่แถวโซนนี้นะครับผมแล้วก็ผมไปซื้อบนยอดอีกอันนึงตั๋ว 3-4 ไม้ตัวนี้ลบประมาณ 20,000 นะครับเคยบวก 70,000 ลบ 20,000 เคยบวก 70,000 ลบ 20,000 ตัวนี้ผมซื้อตัวเดียวไป 400,000 บาทนะครับก็ถ้าเป็นหน่วยก็ประมาณ 1,600 ล้านหน่วยนะครับผมตอนนี้ถ้าเกิดขึ้นสัก 0.001 นะครับผม 0.001 ผมคิดให้เพื่อนๆดูนะครับผมเหนื่อย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านนะครับผม โอเค 1,600 ล้านหน่วยนะคูณ 0.001 นะครับผมผิด 0.001 นะครับผมก็1ล้าน6นะครับผมนะครับทุน 400,000 ถ้าเกิด 0.01 ซึ่งเป็นไปได้อยู่แล้วครับผม16 ล้านเนี่ยแน่นอนเพราะว่าเราเคยเป็นแบบนี้มาแล้วนะครับผมโอเคนะครับนี่คือชิบะอินุนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นของ XEC นะครับ XEC ตัวนี้ Market Cap นะครับผมอยู่อันดับที่ 30 31 32 นะครับเป็นของ eGas หรือมาจากตระกูลของ Bitcoin Cash นะครับ Bitcoin Cash ก็น่าจะมาจากการทำของ Bitcoin เมื่อก่อนนะครับผมแล้วก็แยกตัวหรือเปล่านะครับเพื่อนๆลองไปศึกษาต่อนะครับผม โอเคนะครับ XEC นะครับก็ลักษณะของกราฟวันนะครับก็พยายามไต่อยู่ในแนวนี้นะครับเพิ่งเข้าตลาดมาได้ใน Binance ประมาณสัก 3-4 วันนะครับก็ประมาณสักเกือบ1เดือนแล้วครับผมนะครับแล้วก็ลักษณะหวังว่าให้เป็นตัว U นะครับตัว U หมายความว่ามันอยู่ท้องนะครับเก็บของเก็บของเก็บของนะครับต้าน รับนะครับอยู่แนวนี้นะครับอยู่ในกรอบนี้นะครับเมื่อเบรกก็เบรกขึ้นไปก็มีแรงเทขายยอดก่อนหน้านี้แล้วก็ขึ้นไปอาจจะลงมาก็ไม่เยอะแล้วผมว่านะครับ ก็ จะไปดูของ time frame ของ SC 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงนะครับต้นทุนผมอยู่แถวขนานตรงนี้นะครับยังติดลบอยู่นะครับต้นทุนผมอยู่แต่แถวโซนนี้นะครับที่ผมตีเส้นไว้นี่คือทุนผมนะครับ ถ้าลงมาเดี๋ยวก็เก็บเพิ่มอีกนะครับผมตัวนี้ซื้อไปประมาณ 100,000 บาทกลมๆเลยนะครับเพื่อนๆประมาณ11 กว่าล้านหน่วยนะครับ โอเคนะครับผมนี่คือXEC นะครับเพื่อนๆ ต่อไปผมจะพาไปดูกราฟของ Bitcoin แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากดู Dogecoin หน่อยนะครับ Dogecoin ในนี้ก็โอเคนะครับโอเคได้อธิบายไปแล้วนะครับผมก็แนวรับสำหรับ Dogecoin นะครับก็จะอยู่ประมาณโซนนี้นะครับเพื่อนๆ แนวนี้นะครับแนวนี้ นี่คือ Dogecoin แนวนี้เลยนะครับ แนวต้านนะครับโซนนี้ ทุกตัวจะไปได้นะครับเพราะว่าต้องดูกราฟ Bitcoin ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็กินกาแฟก่อน ผมจะไปดูของ Bitcoin แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับดูของ Bitcoin แล้วนะครับ Bitcoin นะครับผมตามเฟรมต่างๆที่ผมพูดและคาดการไว้นะครับมันเป็นภายในตามทิศทางที่เราพูดแต่ผมชอบพูดเกินไปนิดนึงหมายความว่าวันนี้มันอาจจะบวกอยู่แล้ว 1,000 ดอลลาร์ผมอาจจะพูดไปอีก 2,000 ดอลลาร์เนี่ยมันยากมากแต่ถ้าเกิดผมพูดแค่ว่า 1,000 ดอลลาร์ต่อ1 BTC 500เนี่ยมันง่ายมากครับผมจะพูดแบบตอนไหนก็ได้คือมันถูกอยู่แล้วครับเพราะว่าวันหนึ่งมันเคลื่อนไหวอยู่แค่นั้นแต่เราเผื่อไว้เผื่อว่ามันขึ้นไปแต่เราต้องคาดการณ์ด้วยนะครับเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยบางคนบอกว่าไหนพี่บอกว่าขึ้นแล้วโอเคพอตอนเช้าเนี่ยผมบอกว่าขึ้นมันมาถูกทางพอตอนดึกผมบอกว่าลงแล้วพี่บอกว่าทำไมมันขึ้นข้อน้องครับมันมีหลายตัวนะครับที่เราจะให้ดูนะครับมันดูของ time frame ต่างๆด้วยนะครับ time frame ทั้งวันตั้งแต่เช้า มันขึ้น1,000,000%แต่ตอนเที่ยงมันลงก่อนนะครับแล้วมันถึงจะขึ้นเพราะว่ากราฟ S4 หรือ1ชั่วโมงมันลงอยู่นะครับดังนั้นแล้วเพื่อนเพื่อนน้องๆต้องศึกษาด้วยนะครับ ผมจะพาไปดูของ Bitcoin เลยนะครับผมใน time frame ของมันนะครับ time frame ของมันนะครับมันนะครับเริ่มวันที่1วันนี้นะครับแท่งนี้นะครับหวังว่าจะให้เกิดเป็นแบบนี้นะครับนี่คือ price action นะครับเกิดขึ้น1แท่งนะครับแล้วก็อาจจะเป็นสีแดงอาจจะเป็น1 2ต่อไปอาจจะเป็นสีเขียวนี่คือภาวนาให้เป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดแท่งสีแดงเกิดขึ้นอีกแท่งหนึ่งแบบนี้นะครับเดือดร้อนแน่นะครับก็ต้องลงมาเป็นแบบนี้แน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ตัดขึ้นแล้วตรงนี้ตัดขึ้นตรงนี้ตัดขึ้นนะครับผม ครับเตือนนะครับเดี๋ยวกันไปกันเร็วๆเลยนะครับผมวันนี้วันที่1นะครับก็แนวนี้นะครับมาดูของ week โอเคนะครับ week สวยงามมาก สวยงามมากเลยนะครับผม week นี้ weekly นะครับเราจะมาดูสังเกตกันอยู่แบบนี้นะครับเพื่อนๆผมแคปหน้าจอก่อนนะครับแบบนี้ตัดขึ้นกลางอากาศตรงนี้จะไม่ลงนะครับมีพื้นที่ว่างให้เหลืออยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตัดลงตรงนี้ตัดลงนะครับตัดลงก็ลงมาแบบนี้ลงมาแบบนี้ตอนนั้นที่ผมบอกว่ามันอยู่ประมาณสักโซนนี้โซนนี้ เส้นของ week นะครับลงมาแบบนี้เมื่อตัดขึ้นเราแสดงว่าอยู่ก่อตัวโซนนี้นะครับเราช่วงเก็บของตัดขึ้นก็จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้อาจจะเป็น sideway ตัดขึ้นอยู่แบบนี้ 2-3 week ก็จะขึ้นไปเป็นแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าลงมาก็จะเป็นลักษณะของ 37,000 นะครับผมคิดว่าน่าจะ 37,000 ดอลลาร์น่าจะเป็นจุดที่ต่ำสุดน่าจะรับอยู่แต่ผมคิดว่าน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับผมที่ 39,000 ดอลลาร์เป็น step ที่2 step แรกก็จะอยู่โซนนี้ นะครับผมมองต่างจากคนอื่นนะครับเพราะว่าผมไม่มีความรู้นะครับผมมีแต่ประสบการณ์นะครับผมจะเป็นตรงนี้หนึ่งนะครับ step ที่1รับลึกนะครับผมประมาณสัก 28,000 29,000นะครับจิตวิทยาประมาณ39,000ต่อไปอาจจะเป็น 49,000นะครับแนวต้านนะครับต่อไปก็เป็น 50,000 59,000นะครับ 59,000เป็นแนวต้านจิตวิทยานะครับผม1 2 3 4นะครับหวังว่าเส้นนี้ตัดขึ้นอย่าให้ลงมาถึงตรงนี้นะครับถ้าลงมาถึงตรงนี้เจอกันที่ 38,000 ดอลลาร์ 37,000 ดอลลาร์แน่นอนนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับนี่คือ time frame ของกราฟ week นะครับมาดู time frame ของ day นะครับวันนี้นะครับมีการหลอกล่อนะครับก็ day นี้น่าจะขึ้นต่อได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าแรงตรงนี้มันมีพื้นที่เยอะให้ขึ้นนั่นหมายความว่า day ตรงนี้มันมีแรงพื้นที่เยอะให้ขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดมันสมมติว่าตอนนี้แท่ง day มันจะเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับมันเป็นแบบนี้มันมีพื้นที่ให้ลงอีกเยอะมันมีพื้นที่ให้ลงอีกเยอะแต่ตอนนี้มันมีพื้นที่ให้ขึ้นอีกเยอะดังนั้นมันเยอะแบบนี้ดังนั้นเรามาดูของ time frame H4 ต่อไปนะครับไปดู time frame ย่อยนะครับโอเค time frame ย่อยเนี่ย มันขึ้นมาสูงมากแล้วมันต้องย่อแน่นอนนะครับต้องมาย่อแน่นอนนะถ้ามันพรวดแบบนี้โหดมากนะครับ พรวดแบบนี้โหดมาก โหดมากนะครับตัดลงลงมากลงยึกยักยึกยักยัก sideway ออกข้างนะครับเมื่อเส้นนี้ตัดขึ้นก็แสดงว่าต้องขึ้นไปนะครับยึกยัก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 สร้างฐานยึกยักสร้างฐานอาจจะขึ้นเป็นแบบนี้นิดหน่อย overbought นะครับแต่อย่างน้อยก็ต้องลงมานิดนึงลงมาก็จริงแต่แท่งเทียนยกตัวสูงขึ้นลงมาก็จริงแท่งเทียนยกตัวสูงขึ้นถ้าเกิดลงสุดอย่างนี้20เขาก็จะมาเล่นอยู่แต่แนวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ แนวนี้นะครับ โอเคต่อไปนะครับก็จะเป็นของ time frame ของ H1 นะครับมาดูกันว่าขึ้นหรือเปล่าโอเคนะครับ time frame ของ H1 มีแรงซื้อดันขึ้นไปนะครับไม่สามารถที่จะกดตัวลงมาอยู่ระดับล่างตรงนี้ได้นะครับ โอเค S1 นะครับโอเคนะครับหวังว่าขึ้นไปหวังว่าจะขับตัวขึ้นเป็นแบบนี้แสดงว่าแท่งเทียนนี้ก็จะดันขึ้นไปที่แนวต้านประมาณสัก M30 ชัดเจนมากครับไปแน่นอนนะครับ M30 ไปแน่นอนแล้วนะครับนี่คือเป็นเทรนของแนวรับของกราฟ Bitcoin นะครับอยู่แบบนี้นะครับ step ที่1นะครับพยายามทุบนะครับผมเมื่อคืน ทุบในที่นี้คือไม่มากนะครับผมแค่ 1,000 คือ 2,000 ดอลต่อ 1 BTC นะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะมาก 1 2 3นะครับเป็นแบบนี้ นะครับก็มองว่าขึ้นต่อนะครับเพื่อนๆก็ 44,000 วันนี้มองได้ตอนนี้ 43,580 ก็มองเป็น 45,000 ดอลลาร์ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดลงได้ต่ำสุดก็จะอยู่ประมาณสัก 40,000 <coughs> ในกราฟของ time frame เดี๋ยวก็อยู่ time frame H1 ก่อนนะถ้าลงได้ลึกสุดสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของโซนนี้นะครับคงไม่ต่ำไปกว่านี้แล้วนะครับเพื่อนๆ 42,746 ดอลลาร์นะครับต่อ 1 BTC นะครับผมแล้วแนวรับตัดไปก็จะเป็นลักษณะของแนวนี้นะครับ เพื่อนๆดูไว้นะครับถ้าเกิดมันลงมานะครับถ้าเกิดแท่งนี้มันดึงขึ้นไปหลอกนะครับ S1 มันดึง M30 ดึงขึ้นไป นะครับมันอาจจะหลอกแท่งนี้ลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆรอรับได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับอย่าไปเล่นราคานะครับสำหรับคนเทรด Forex นะครับ เส้นนี้มันกดลงก็จริงแต่ว่าปกติมันต้องลงนะครับแต่มันขึ้นเพราะว่า M30 มันขึ้นอยู่นะครับเพื่อนๆ M30 กำลังทำงานอยู่นะครับ M30 นะครับส่วน M15 ก็ขึ้นอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะไปขึ้นอีกครั้งหนึ่งที่ไป test ที่ 44,000 ดอลลาร์อาจจะมีแรงเทขายลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะขึ้นไป test แนวนี้นะครับแล้วก็จะมีแรงเทขายอีกรอบหนึ่งนะครับผมหรือไม่ก็เทขายแรง หรือไม่ก็อาจจะทำฐานแค่นี้แล้วขึ้นยาวไปเลยนะครับถ้าเกิดเบรก 44,000 ดอลลาร์ได้ก็จะไปเล่นที่ 45,000 46,000 นะครับผมตาม step นะครับ ส่วน time frame ใหญ่นะครับเราเก็บของเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้อย่ารอให้มันลงสุดนะครับเราเก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับ นี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับเดี๋ยวนะแป๊บนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ แนวต้านนะครับ การเทรดที่ดีนะครับ เข้า time frame ไหนควรออก time frame นั้นนะครับ มอง M5 นะครับว่าเส้น stochastic นะครับ มันอยู่ตรงนี้ ตัดขึ้น แสดงว่าได้ราคาแต่ตอนนี้เมื่อขึ้นไปสูงนะครับ อยู่แนวนี้นะครับ จนเกือบแนวต้านนะครับ แนวต้านอยู่โซนนี้ เราอาจจะต้องขายแล้วนะครับ เราอย่าถือนะครับ เพราะว่า S4 มันอาจจะลงหนักแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆลองศึกษาต่อนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ตามมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เป็นผู้ชี้นำราคาหรือทิศทางแต่อย่างใด แต่เอาแนวโน้มหรือทิศทางนั่นแหละมาแบ่งปันกับเพื่อนๆว่าผมคิดยังไงบ้างนะครับ ผมเองก็ ไม่ใช่ว่าจะเก่งในเรื่องของกราฟหรือแนวพื้นฐานนะครับ แต่ผมลงทุนมาเป็น10ปีแล้วก็โดนมาทุกรูปแบบนะครับ ดังนั้นแล้วก็พยายามพูดสิ่งที่ทุกคนต้อง เอาไปเป็นแบบอย่างได้ก็คือพยายาม รู้ในสินทรัพย์ที่เราลงทุนนะครับผมแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งเราต้องประสบความสำเร็จนะครับ เริ่มจากเงินน้อยๆ ผิดพลาดเรายังเริ่มต้นได้ แต่ถ้าเกิดเริ่มจากเงินเยอะๆ แต่ไม่รู้ตามเพื่อนว่าคุณก็ติดดอยเหมือนทุกวันนี้ หรืออาจจะหมดตัวแล้วก็ได้ เมื่อท้อไปเลิกไปคุณก็มีโอกาสได้กลับดังนั้นแล้วอย่าเลิกนะครับ ผมก็ต้องสู้ให้สุดชีวิตนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ ฝากกดแชร์ให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่นะครับ จะพยายามทำคลิป คลิปดีๆมาเผยแพร่นะครับ แล้วก็จะทำวิดีโอให้ดีกว่านี้นะครับ ช่วงนี้ขอแก้ อัดหน้าจอไว้ก่อนนะครับ ฝากให้กดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับ ฝากให้กดจนถึง 10,000 คนเลยนะครับ ขอบคุณนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ